ไอ้แป๋งเป็นแบบนักรบซาวไซย่าที่ห่างจากดาวบ้านเกิดมาหลายกิโลนะครับผม
เซีย แมน
เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
พา
ไม่ได้ไม่ได้
ลัง คลื่นเตานี่แหละครับโคตรเทพ
ไปเลยไม่ได้ ไปเลยไม่ได้ไม่ได้
แปลร่างนี้แปลร่างนี้ต้องต้องต้องเสริมความแข็งแกร่ง
เนื้อ
สาม สองหนึ่งว้า ว้า
โอ้ขึ้นเลยขึ้นเลย
ย ลุย ลุยเลยทอมทอมทอมเลยแปลร่างมาละสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะพาแบบทุกคนไปดูความปัญญาอ่อนความควันส้นตีนของราชานมผงชื่อว่าแป่งนะครับผมเป็นน้องชายพี่เองนะฮะเมื่อดราก้อนบอลมาอยู่ในโลกของฟรีไฟจะเป็นยังไงกดไลค์แล้วก็ไปดูเลยนะครับ
ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย
ใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนบ้างครับผมมีวิธีมาแก้ให้พี่ๆทุกคนกดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่จากนั้นเลือกเป็นทั้งหมดแค่นี้คลิปก็จะแจ้งเตือนแล้วขอบคุณมากๆนะครับมา เดี๋ยวเกมเนี้ยเจอแบบทรงผมซาวไซย่า ไอ้แป๋งก็คือนักรบซาวไซย่านะครับผม ที่แบบจากดาวบ้านเกิดมาไกลหลายกิโลเมตรนะ มาเดี๋ยวเกมนี้เจอชุดซาวไซย่าผมชุดโงกุลน่ะเอ้ยเดี๋ยวเกมนี้ใส่ชุดโงกุลดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จึงดึงดึงดึง ตังนางนางนาง ตังนางนางนางโงกุลโงกุลน่ะเดี๋ยวเจอนี้เสร็จเดี๋ยวเกมนี้ใส่ชุดโงกุลแป๊บครับคนดู
ไม่ได้ไม่ได้
แต่งยังไงไม่ให้มันเหมือนโงกุลวะเสื้อแดงกางเกงแดงมันต้องแบบเสื้อแดงกางเกงแดงอ่ะค่อยจะเป็นโงกุลชังนังนังอ่ะนังนี่เลยมาละมาละได้ชุดโงกุลมาละ มา ชุดโงกุลมาละมาละ ไอ้แป๋งเป็นแบบนักรบซาวไซย่าที่ห่างจากดาวบ้านเกิดมาหลายกิโลนะครับผม
เซีย แมน
เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
พา
ไม่ได้ไม่ได้
ลัง คลื่นเตานี่แหละครับโคตรเทพ
ไปเลยไม่ได้ ไปเลยไม่ได้ไม่ได้ดราก้อนบอลมากเกินไป
เช ดซุปเปอร์ไซย่า God ป่ะมากับซุปเปอร์ไซย่าในตำนาน
ซุปเปอร์ไซย่ากับซุปเปอร์ไซย่าในตำนานโอ้
ว้า เฮ้ยแป๊บนึงผม
อยู่บังเกิดในแมปนี้
ว้า นี่เลยท่าเบ่งพลัง
ดูมันเท่น้องดูมันเท่
ต้องเราเราเราต้องแปะร่างก่อนเราต้องเราต้องแปะร่างก่อนว้า
ผมยืนนี่เลย
เออเอ้ยเรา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 แปะร่างพร้อมกันดิ สาม สองหนึ่ง ว้าว มาแล้วครับผม พา รังคลีเต้า มาโอเคผมว่าเราเราเราพร้อมเปิดจอละเกมเนี้ย
มา
มา
มาเราต้องอัญเชิญซุปเปอร์ไซยาลงล่างก่อนน้อง มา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 
มาเลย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 
ซุปเปอร์ไซยาเข้าสิงว้า
บูเลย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  มาดิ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  ร่างหนึ่งร่างหนึ่งร่างหนึ่ง ว้า
พลังกันพลังกัน
ดึงหน่อยดึงหน่อยครับดึงหน่อยครับดึงโงกุลหน่อยครับดีมากเลย
แปลร่างกันแปลร่างกัน
แปลร่างนี้แปลร่างนี้ต้องต้องต้องเสริมความแข็งแกร่ง
ว้า
สาม สอง
เดี๋ยว หนึ่ง
สาม สองหนึ่งว้า
ว้า
ว้า
มา
มาไป
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ลุยลุยเลยทอมทอมทอมเลยแปลร่างมาละแปลมา
ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย
แปลร่างมาแปลร่างมา
ว้าว
ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เราเจอเราเจอแบบ เมื่อกี้เราเจอแบบฟิเซอร์นั่นน่ะมามานั้นน่ะ
เราเจอพิเตอร์ใช่ไหมเนี่ย
เราต้องแปลงร่างเยอะกว่านี้อ่ะต้องพลังขึ้นเต่าจัดการมันนะเมื่อกี้ อ้าวชาวสยาคาตายได้ไงวะเนี่ย
ข้าโดนพิเตอร์แทงไส้แตกกันนะเออ
มาดิมาดิ
ล้างแค้นให้ข้าด้วย
ลงวะ ลงวะ
มันมันตายหนึ่งแล้ว ลงแล้วมันตายหนึ่งแล้วล่ะ
ว้า ข้าก็ไม่ไหวเหมือนกันว่ะ
ตายครับ ซุปเปอร์ไซย่าของเรา
แก้วแก้วแก้วเราเรามีบูมาอยู่บูมา บูมาสู้ๆครับบูมา
บูมา จีจีได้ตายตายจากเราไปแล้วจะลงล้างแค่ในจีจี ยิง ยิง เอามัน บูมา ไม่นะ
โอ้จีจี้ก็จีจี้ก็ไม่ไหวว่ะ
บูมาบูมาไม่ใช่จีจี บูมาเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เมื่อกี้เออบูมาบูมาบูมาไม่ไหวว่ะ โอ้เสียใจว่ะ
บูมาไม่ไหว
เดี๋ยวโงคุณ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 ต้อง ว้าดูครับทุกคนจับตาดูจับตาดูโงคุณ
ว้า
ว่าจะ
ว
ว่าจะแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าบูหน่อยไหม
ว้า ว
ผมไม่ฟ้าเลยว่ะผมไม่ฟ้าเลยแปลงใหม่ดิโอ้ แปลงไม่ได้ว่ะพลังไม่พอ
พลังหมดแล้วครับ
ต้องต้องพลังขึ้นต่อว่ะต้องพลังขึ้นต่อจัดการมันแทนเกมเนี้ย พา ร่าง
เออ้
ขึ นเตา มาเลยพร้อมละมา
โอ้
พร้อมละพร้อมละเออเออเออ
มัน
พลังพลังขึ้นเต่าไม่ไหวว่ะฟีเซอร์มันเก่งมากฟีเซอร์มันเก่งมาก
ดาว ตาย
เต่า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 มาดิ
ยิงมันสวย
พา
โกคูสวยโกคู
ร่าง คลื่นเต่าเป็นไง
พลังขึ้นต่อด้วยพลังขึ้นต่อด้วย
พา
ว่า
ร่าง
ล้าง
คลื่นเต่า
คือเต่า
เนี่ย
วู้พลังขึ้นเต่าด้วยพลังขึ้นเต่าด้วยมารวมพลังขึ้นเต่าด้วยมา
มัน ไปหนึ่ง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 ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไปฆ่าดิไปเอาพลังขึ้นต่อไปฆ่ามัน อ้าวเพื่อนบอกให้รอก่อนบูมา บูมาไม่ต่อเลย
บูบูไม่ใช่บูมาไม่ใช่บูมา
เอาเมื่อกี้ใคร
บูมาอยู่กับเราเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ลูกกระจอกเมื่อกี้ลูกกระจอกทั้งนั้นน่ะ
ลูกกระจอกแบบเป็นแบบอะไรวะคูคูลินอะ
ตัวประกอบ
คูคูลินอะไรวะ
เออคุณละลิน คุณละลินคุณละลินคุณละลิน
หัวร้อนหัวร้อน
เออเมื่อกี้เป็นคุณละลิน โถมโถมโถม โถมดิ ระเบิดมาระเบิดลอยระเบิดลอย
ระเบิดทีมเราระเบิดทีมเรา
ร่วงดิอูไม่ร่วงได้ไงวะ ร่วง
สาม
ร่วง
สวย หลังค่ะ
ฮ่า
ดาว อามัน
ฮ่า
สวยโกคู ฐานโกคูฐานฐาน
ร่าง
ฐานโกคูฐานตรงฐานโกคูฐาน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ฐาน ฐานมันฐานมันโกคู
ตายตาย
อ่ะ อ่ะ
ฮ่า
เงินเอา
ล่าง ขึ้น เตา
ไป
เตา
โกคูมันโกคู
ตาย
สวย
ไหวไหวเบจิต้าไหว ไหว ไหวไหวเบจิต้าไหวไหวไหว
มึงจะตั้งไม่ไหวแล้วก็วะ
ไหวเบจิต้า มา มา รอบนี้รอบนี้รอบนี้ขอพลังขึ้นต่อใหม่หน่อยนะ
มาเราเราต้องใช้พลังเกมสุดท้ายเราต้องใช้พลังกันมาใช้พลังกันมาใช้พลังกัน
เออทำทำอะไรทำอะไรทำอะไรมาดีมาดีสามสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ว้าวว้าวแปลงแปลงเป็นลิงแปลงเป็นลิงยักษ์แปลงเป็นลิงยักษ์
มา มา
แปลงเป็นลิง
มาดิ
มาดิ มาในหมอกมาในหมอก พลังขึ้นเตาลวงหนึ่งลวงหนึ่ง
ไป มา
ฮ่า รังคลื่นว้าวว้าว ลวง ดีมากดีมากบูมาบูมาบูมาช่วยหน่อยบูมา
โกคู โกคู
อะไรว่าไงว่าไงเบจิต้า
ไปหัว
ว่าไงเบจิต้าเบจิต้าบูมา
มาโกคู เดี๋ยวข้าไปช่วยเดี๋ยวข้าไปช่วยเดี๋ยวข้าไปช่วย
เอ้ยคุณละลินคุณละลินดาวคุณละลินดาวคุณละลินดาวไปเลยไปเลยบูมา
มา
บูมา บูมาระเบิดลงบอมเจ็บเจ็บ ไปเลยเบจิต้าพลังชาร์จแล้วก่อนชาร์จแล้วก่อนชาร์จพลังชาร์จพลังคนสุดท้ายชาร์จพลังสุดท้าย
เดี๋ยวตั้งเสาขึ้นเสาขึ้น
ชาร์จพลังชาร์จพลังชาร์จพลังก่อน เออชาร์จพลังชาร์จพลัง
Kill.
ไม่ชาร์จพลังอะเบจิต้า โคตรเมื่อยก็นะครับผมถ้าใครชอบโงกุลตี้ดราก้อนบอลก็กดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับถ้าใครกดไลค์ถึง สองพัน นะครับผมคลิปหน้าจะเป็น สี่ วี สี่ ตี้นารูโตะนะครับผม ข้างหน้าจะเป็นนารูโตะโลกนินจาตะลุยโฮคาเงะนะครับ รอบนี้เป็นโงกุล
จามไหมดึงจามไหม